อาจารย์สันตินะครับ ท่านผู้อำนวยการ สำนักศิลปากรที่3แล้วก็ท่าน สื่อมวลชนนะครับที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยนะฮะก็ ในส่วนของผมเนี่ยก็คงจะพูดในเรื่องของ ภัยพิบัตินะครับ ที่เกิดขึ้นกับ แหล่งมรดกโลกนะครับแล้วก็โบราณสถานต่างๆในพื้นที่โดยรอบ นะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยนะฮะไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะครับ จาก เอกสารของท่านอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิรินะฮะที่ท่านเขียนเกี่ยวกับอยุธยาเนี่ย นะฮะก็ระบุนะฮะท่านสืบค้นจากเอกสารต่างจาก ต่างชาติบ้างนะฮะแล้วก็เอกสาร พระราชพงศาวดารอะไรต่างๆเนี่ย ท่านก็บอกว่า กรุงศรีอยุธยาเนี่ยน้ำท่วมมาแล้วตั้งแต่แรกเริ่มสถาปนา นะฮะเป็นราชธานีนะครับ ก็คือ ทั้งที่ สมเด็จพระเจ้าอู่ทองนะฮะหรือสมเด็จ พระรามาธิบดีที่1เนี่ยนะฮะ ก็ทรงทราบดีว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่น้ำท่วมนะครับแต่ท่านก็ทรงเลือก นะฮะทรงเลือกที่จะตั้งเมืองบริเวณนี้ตรงที่ เพื่อเป็น ศูนย์กลางของ สยามประเทศนะฮะของอาณาจักร สาเหตุประการที่หนึ่งเนี่ยก็คงเนื่องมาจากว่าเมื่อน้ำท่วมเนี่ยนะฮะน้ำเขาก็จะพา พวก ธาตุสารอาหารอะไรต่างๆนะฮะมากับน้ำด้วยแล้วก็มาตกตะกอน นะฮะเป็นปุ๋ยชั้นดีกับพื้นที่เกษตรกรรม โดยรอบนะฮะของเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา นะครับก็ส่วนใหญ่อยุธยานี่จะเป็นนาข้าวนะฮะสวนจะไม่มี นะฮะสวนผลไม้ก็จะไปผลไม้ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนำขึ้นมาจาก บางช้างกับบางกอกนะฮะนำขึ้นมาบริโภค แต่ตรงนี้จะเป็นนาข้าวทั้งนั้นเลยนะครับ ประการที่สองเนี่ยก็คือข้อดีของที่น้ำท่วมเนี่ยก็คือเมื่อ น้ำก็จะสมัยก่อนนี้จะมา ท่วมเยอะนะฮะท่วมแล้วก็ผ่านไปก็คือเมื่อข้าศึกศัตรูเนี่ยมาล้อม นะฮะมาล้อม กรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะฮะ พอถึง ฤดูน้ำหลากเนี่ยก็ ต้องถอยกลับไปนะฮะเพราะอยู่ไม่ได้เพราะน้ำท่วมเยอะนะฮะไพร่พลอะไรต่างๆก็จะล้มตายก็ต้องถอยกลับไปอันนี้ก็คือผลดีของน้ำท่วมในสมัยอดีต นะครับ หลังๆเนี่ยพม่านี่เริ่ม รู้แล้วว่ามาล้อมนานๆเนี่ยเจอน้ำท่วมแน่ก็เริ่มฉลาดขึ้นนะฮะก็เอาดินท้องนาเนี่ยมาโกยโกยโกยขึ้นมาทำเป็นโคก นะฮะหลายจุดที่เราเรียกว่าโคกพม่าเนี่ยอย่างฝั่งอโยธยาเนี่ยจะมีโคกพม่าใหญ่อยู่ นะครับก็เอาดินท้องนาเนี่ยมาพูนขึ้นมาสำหรับหนีน้ำ นะครับ หลังจากนั้นนี่ก็ท่วมมาโดยตลอดนะฮะ เอกสารของต่างประเทศบางรายเนี่ย เอกสารจากของต่างประเทศบางรายนี่ก็ระบุว่าในสมัยอยุธยานั้นมี เขาเรียก พิธีไล่น้ำ นะฮะพิธีไล่น้ำ เขาก็เล่าว่าตอนช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ยนะฮะพระมหากษัตริย์ก็จะ ทรง เรือพระที่นั่งเนี่ยนะฮะขึ้นไปที่บริเวณ ทางตอนเหนือ นะฮะทางตอนเหนือของเกาะเมืองเนี่ยแล้วก็ ใช้ พัดวิชนี นะฮะโบกเหมือนกับเป็นพิธีโบกเพื่อให้ ไล่น้ำเนี่ยให้ ออกไปซะโดยเร็ว นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะทรงเรือพระที่นั่งเนี่ยมาทางตอนใต้ ของเกาะนะฮะแล้วก็ใช้เส้านะฮะเส้ากระทุ้งลงไปในน้ำ นะฮะเพื่อที่จะไล่น้ำเนี่ยไปบางฉบับก็บอกว่าทรงใช้พระแสงดาบเนี่ยฟันลงไปที่น้ำนะครับเพื่อ เหมือนจะออกคำสั่งเป็นอาญาสิทธิ์ว่าให้ไปเสียนะฮะ ก็เป็นประเพณีอย่างนี้สืบมานะครับแล้วก็ จบจนปัจจุบันนะฮะปัจจุบันเนี่ย ในช่วงของเดือนปลายเดือนกันยายน นะฮะของทุกปีเนี่ยน้ำนะฮะน้ำจากทางเหนือทางต้นน้ำเนี่ยก็จะไหลมารวมกันนะฮะไหลมารวมกันที่ อยุธยานะครับ ในช่วงปลาย ประมาณกันยายนของทุกปีเนี่ยน้ำจะเอ่อนะฮะเอ่อท่วม นะครับแต่ว่าทางเทศบาล นครพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็ได้มีการป้องกัน ตัวเกาะเมืองนะฮะโดยการนำดินเหนียวนะครับ นะฮะตามสเปคคือต้องดินเหนียวเท่านั้นนะครับใช้ดินอื่นไม่ได้เด็ดขาด เพราะดินเหนียวเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือจะไม่ยอมให้น้ำซึมผ่านนะครับเอาดินเหนียวเนี่ยมาปั้นเป็นคันดิน นะฮะเป็นคันดินล้อมรอบเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้น ที่หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำจะไม่ท่วมเข้าไปในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาแต่พื้นที่ที่อยู่นอกเกาะเมือง นะฮะเป็นพื้นที่ปริมณฑลหรือพื้นที่นาอะไรต่างๆนี่ก็จะท่วมเป็นประจำทุกปี นะครับเป็นประจำทุกปี ปีที่ รุนแรงที่สุดเนี่ยนะฮะก็คือปี 2011 หรือปีพุทธศักราช 2554 นะครับ จากข้อมูลทางด้าน อุทกศาสตร์นะครับแล้วก็จากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย สรุป ว่าในปี 2554 นั้นนะครับ มีพายุ เข้ามานะฮะพัดเข้ามาเนี่ยเกินกว่าพิสัย เกินกว่าปกตินะฮะคือ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะรับ ลม พายุ โซนร้อนเนี่ยนะฮะหรือพายุไต้ฝุ่นเนี่ย ประมาณ30 ครั้งนะฮะทั้งครั้งใหญ่ครั้งน้อยอะไรต่างๆเนี่ยต่อปี นะครับแต่ในปี54ที่ผ่านมาเนี่ยพายุเนี่ยเข้ามาถึง37ลูกนะฮะซึ่งเกินมาตรฐานไปแล้วก็แต่ละลูกนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ก็ผมจำชื่อได้ไม่หมดนะฮะมีอะไรฮะพายุมาไห่ อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเข้ามานะฮะแล้วก็นำปริมาณน้ำเนี่ยจำนวนมหาศาลเนี่ยเข้ามาที่ บนฝั่งนะครับแล้วน้ำพวกนี้ก็จะไหลลงมา ผมจำได้ว่า วัดชัยวัฒนารามเนี่ยเป็นจุดแรกนะฮะในปี54ที่น้ำเนี่ย พังนะฮะถล่ม ท่วมเป็นพื้นที่แห่งแรกในพื้นที่ที่เรามีการป้องกัน นะครับ คือตามปกติแล้วเนี่ยทางกรมศิลปากรเนี่ยก็จะ ป้องกันโบราณสถานที่อยู่ชายน้ำนะฮะทั้งหมด นะครับ ยกตัวอย่างเช่นวัด ธรรมารามนะฮะ วัดชัยวัฒนาราม หมู่บ้านโปรตุเกส แล้วก็ป้อมเพชรนะฮะจะมีการเตรียมการป้องกัน ไว้อย่างดี นะครับโดยเราจะ ในช่วงที่กันยาเนี่ยนะฮะพอน้ำเริ่มเพิ่มระดับขึ้นเนี่ยเราจะมีการติดตาม ทางประตูน้ำนะฮะเขื่อนกรมชลประทานต่างๆเนี่ยก็จะส่งอีเมลนะฮะค่าระดับน้ำเนี่ยมาให้เราทุกเช้า นะครับเราก็มีการตรวจติดตามความเคลื่อนไหวของน้ำแล้วก็ประสานขอข้อมูลจาก หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเช่น ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะฮะของจังหวัดเนี่ยก็จะมีการ แชร์ข้อมูลกัน นะฮะพอ ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มนะฮะจนถึงขั้นวิกฤตเนี่ยนะฮะเราก็จะ เริ่มสั่งให้มีการติดตั้งแล้ว นะฮะการยกแผงกันน้ำต่างๆเนี่ยก็จะถูกยก ขึ้นนะฮะกระสอบทรายนะฮะบางส่วนก็จะใช้กระสอบทรายเช่นที่ป้อมเพชรเนี่ยใช้กระสอบทรายเรียง นะครับ ทุกจุดนะฮะก็ได้รับการป้องกันแต่ ในปี 54 เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือน้ำไม่ได้กำแพงเนี่ยยังสามารถแข็งแรงนะฮะยังสามารถที่จะป้องกันน้ำได้แต่ว่า สาเหตุจริงๆก็คือกำแพงที่เป็น คอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะ คอนกรีตเสริมเหล็กที่อยู่ด้านทิศใต้เนี่ยนะฮะพัง นะครับเพราะว่าไม่สามารถต้านทานแรงน้ำในปริมาณมหาศาลได้ นะครับ วันที่ผม รู้สึกประมาณวันที่3นะฮะ3กันยา3ตุลาฮะ3ตุลาเนี่ย ประมาณตี 5นะฮะประมาณตี 5ศูนย์วิทยุ ที่อุทยานเนี่ยได้รับ รายงานนะได้รับแจ้งเข้าไปว่าเกิดเสียง ระเบิดนะฮะ เสียงระเบิดขึ้นที่วัดชัยวัฒนารามแล้วก็มีน้ำเนี่ยเริ่มทะลักเข้ามานะครับ จากนั้นเนี่ยไม่ถึงใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะฮะจากนับไปจนถึง6 โมงเช้านะครับ บริเวณนี้ก็ถูกน้ำท่วมนะฮะระดับน้ำเนี่ยก็เทียบเสมอกันกับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะเนื่องจากน้ำปริมาณมหาศาลนี้ได้ทะลักเข้ามานะฮะยังผลให้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเนี่ย นะฮะต้องอพยพ นะฮะ กระทันหันเลยนะฮะซึ่งคือจริงๆชาวบ้านเนี่ยเขาจะมั่นใจมาก ว่าถ้าวัดชัยสามารถป้องกันได้เนี่ยเขาก็จะรอด นะครับแต่วันนั้นเนี่ยน้ำ บ่าเข้ามานะฮะระดับน้ำเนี่ยสูงเสมอกับถนน ผิวถนนที่อยู่ด้านหน้านะฮะถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ประมาณ คอนะฮะ อยู่ประมาณช่วงไหล่ถ้าลงไปข้างในเนี่ยก็มิดในแอ่งนี้ก็จะมิดศีรษะ นะครับน้ำเนี่ยท่วมขังอยู่ประมาณ เกือบร่วม2 เดือนนะฮะท่วมขังอยู่ที่วัดชัยวัฒนารามร่วม2 เดือน นะครับ วันที่3นะฮะที่วัดชัยวัฒนารามเนี่ย กำแพงป้องกันน้ำเนี่ยถล่ม นะฮะวันที่7นะครับหลังจากนั้นเนี่ยไปอีกไม่กี่วันวันที่7ตุลานะครับ ก็ คันดิน ที่ใช้ป้องกันน้ำโดยรอบเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็แตก นะฮะที่บริเวณหัวรอนะครับ น้ำเนี่ยทะลักเข้ามาแล้วก็ เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะไปซ่อมแซมนะฮะซ่อมแซมแต่ว่าก็สุดวิสัย น้ำก็ทะลักเข้ามาเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณ2 วันก็ท่วมพื้นที่ในเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยานะฮะทั้งหมด นะครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยก็คนในเมืองก็โกลาหลกันพอสมควรนะฮะชาวเมืองก็โกลาหลพอสมควรเพราะว่าต้องอพยพหนีน้ำนะครับรถลาอะไรต่างๆคือภายในไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยจะต้อง ออกจากพื้นที่เกาะออกไปนะฮะเพราะว่า หมดปัญญาที่จะป้องกันแล้วนะครับ ทาง อุทยานประวัติศาสตร์นะฮะ ก็ ยังต้องทิ้งนะฮะยังต้องทิ้งเจ้าหน้าที่นะครับอยู่นะฮะผมก็อยู่ด้วยท่านผอ.สุพจน์ท่านก็อยู่กับผมด้วยนะครับก็อยู่สั่งการอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็จะต้องส่ง จัดกำลังไปที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ทั้งสองแห่งนะครับ คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ จันทร์เกษมกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา จะต้องส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปอยู่เพราะว่าในนั้นเนี่ยมันมี ทรัพย์สินมีค่า นะครับมีข้าวของมีสิ่งของสำคัญต่างๆอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ต้องส่งเสบียงอาหารส่ง เวชภัณฑ์ส่งเครื่องยังชีพอะไรต่างๆเนี่ยทุกวัน นะฮะจนกระทั่งน้ำลด น้ำเนี่ยจะมาลดประมาณใกล้ๆลอยกระทงนะฮะ ประมาณพฤศจิกาเนี่ยระดับน้ำเริ่มลด นะครับเริ่มลดลง หลังจากนั้นก็มีการเข้ามาของ หลายหน่วยงานทั้งภาคราชการแล้วก็ จิตอาสาต่างๆเนี่ยเข้ามาทำความสะอาด นะฮะ Big Cleaning Day นะครับมาล้างถนน ล้างโบราณสถาน อะไรต่างๆนะครับเก็บขยะที่มากับน้ำเนี่ยนะฮะฟื้นฟู คือตอนนั้นเนี่ย ความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังน้ำลดเนี่ยเราประเมินได้ทันทีว่ามันเสียหายอย่างประมาณค่าไม่ได้นะครับก็คือภูมิทัศน์นะฮะเสียทั้งหมดนะฮะสนามหญ้า สวยๆเนี่ยก็จะเป็นพื้นเลนไปทั้งหมด นะครับ สาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆที่มีอยู่อย่างเช่นห้องสุขา นะฮะ ป้าย แนะนำป้ายคำบรรยายต่างๆของ ที่ทำไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวใช้เนี่ยนะฮะเสียหายหมด นะครับ หลังจากนั้นทางยูเนสโกนะฮะทางยูเนสโกก็ส่ง ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยเข้ามานะฮะรวมถึงผู้เชี่ยวชาญของฝ่ายไทยเราด้วยนะฮะ ฝ่ายไทยนั้น ก็มีทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ มีสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียนะฮะ AIT ก็ส่งผู้เชี่ยวชาญเข้ามาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า นะฮะก็ส่ง วิศวกรต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยกรมศิลปากรเนี่ยในการ สำรวจความเสียหายนะครับตอนนั้นก็รู้สึกจะมีสื่อมวลชนนะฮะจากหลายสำนักเหมือนกันนะครับที่เข้ามาสังเกตการณ์และมาทำข่าว นะฮะ หลังจากที่สำรวจเนี่ยเราก็พบว่า โบราณสถานส่วนใหญ่เนี่ยปรินะฮะปริแตกนะฮะแตกร้าวเพราะว่าอุ้มน้ำเข้าไปในตัวเนี่ยเยอะมากแล้วก็ไปเพิ่มน้ำหนักตัวเองเนี่ยมากขึ้นนะฮะแล้วก็ทำให้ตัวโครงสร้างที่เป็นอิฐเนี่ยปริเกิดการปริแตกออกมาปริร้าว นะครับ ความเสียหายจากการทรุดตัวไม่มีนะฮะไม่พบความเสียหายจากการทรุด นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น คราบ ของสิ่งสกปรกนะฮะที่มากับน้ำเช่นคราบเกลือ นะครับแล้วก็คราบน้ำมันนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย คราบที่มากับน้ำเนี่ยมันไม่ได้ทำให้โบราณสถาน เสียหายเท่าไหร่นะครับแต่มันจะไปสร้างความเสียหายกับ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง นะฮะ เราพบว่าภาพจิตรกรรมฝาผนังในสมัยอยุธยาเนี่ยหลายแห่ง นะครับ เช่นที่วัดเชิงท่า นะฮะ วัด ทางฝั่งอโยธยานะครับที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังรวมไปถึง วัดที่อยู่ ต่างอำเภอนะฮะอย่างเช่นอำเภอนครหลวงนะครับอำเภอบางปะอินเนี่ยเสียหายนะฮะมีคราบน้ำมันเนี่ยไปเกาะ นะฮะตาม ฝาผนังแล้วก็มีคราบเกลือนะฮะมีผู้เชี่ยวชาญของอิตาลีนะฮะเป็นศาสตราจารย์ของทางด้านภาพวจิตรกรรมเนี่ยของอิตาลีก็มา ทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ส่ง นักอนุรักษ์ นะฮะจากสถาบัน การอนุรักษ์ของเขาเนี่ยเข้ามาเพื่อมีเครื่องไม้เครื่องมือมาตรวจวัดค่าความเค็มอะไรต่างๆนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยทางกรมศิลปากรนะครับโดยสำนักโบราณคดีนะฮะ ก็ได้ส่ง ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการอนุรักษ์จิตรกรรมเนี่ยเข้ามาทยอยเริ่มทำนะฮะคือหนึ่งก็มากำจัดเกลือ นะฮะกำจัด ความเค็มต่างๆนะครับมากำจัดคราบ น้ำมัน นะฮะที่ฝังอยู่ใน จิตรกรรมฝาผนังนะครับก็เริ่ม ส่วนโบราณสถานนั้นนะฮะเราก็เริ่ม ดำเนินการสำรวจความเสียหาย นะครับดำเนินการสำรวจความเสียหายก็ 80% นะฮะ 80% ของโบราณสถาน ในเขตอุทยานกับพื้นที่โดยรอบเนี่ย ที่ เป็นการอนุรักษ์เป็นการซ่อมตามสภาพนะครับเป็นการซ่อมตามสภาพส่วนใหญ่จะเป็นการขัดล้าง นะฮะการซ่อมของเราเนี่ยคือการขัดล้าง การเจาะเย็บนะฮะการเจาะเย็บ นี่ผมอธิบายให้ท่านเข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนกับ รอยร้าวนะฮะมีรอยร้าวเนี่ยเราก็จะใช้ เหล็ก นะฮะเหล็กข้ออ้อยเนี่ยชุบกาวไนท์นะฮะเพื่อไม่ให้เป็นสนิมเนี่ย แล้วก็เจาะใช้สว่านเนี่ยเจาะเข้าไปเหมือนกับเย็บแผลเนี่ยนะฮะก็เจาะอัดเข้าไปแล้วก็ ฉีด น้ำปูนนะฮะน้ำปูนหรือซีเมนต์มิลเข้าไปแล้วก็ซ่อมรอยร้าวให้ เหมือนกับซ่อมแผลเนี่ยนะให้ดูเป็นปกติ นะครับ บางส่วนก็นะฮะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนอิฐก็คือหมายความว่าอิฐเดิมเขาเนี่ยก็มันก็สิ้นสภาพอยู่แล้วนะฮะเป็นเปื่อยยุ่ยอะไรต่างๆ ก็สกัดนะฮะสกัดเปลี่ยนอิฐ คือสำหรับโครงสร้าง ในเรื่องโครงสร้างเนี่ยมีไม่กี่ที่ฮะที่จะเข้าไปบูรณะในเรื่องของโครงสร้างก็คือ ที่วัดดุสิตใช่ไหมฮะที่วัดดุสิตเนี่ยก็เป็นเจดีย์ ขนาดใหญ่นะฮะก็มีการ เสริมโครงสร้าง โดย เสริม โครงสร้างที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยเข้าไปให้มีความมั่นคงแข็งแรงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ภายใต้การควบคุมนะฮะของ วิศวกร นะครับ จะเข้ามาช่วยดู นะฮะ เรื่องของโครงสร้างนั้นนะครับก็ รู้สึกวัดอโยธยานะฮะวัดอโยธยาอีกแห่งหนึ่งนะฮะที่มีการเข้าไปช่วยในเรื่องของโครงสร้าง ครับ นอกจากนั้นนะฮะ เราก็มามองว่าโบราณสถานที่อยู่ในเกาะเมืองเนี่ยไม่น่าวิตกนะฮะไม่น่าวิตกแต่เราห่วงโบราณสถานที่อยู่นอกพื้นที่เกาะเมืองนะครับอย่างเช่นโบราณสถานในเขตฝั่งอโยธยานะฮะโบราณสถานในเขต คลองสาบัวนะครับซึ่งโบราณสถานเหล่านี้เนี่ยถูกน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีนะฮะแล้วก็ ยากที่จะไปป้องกันเฉพาะจุดเฉพาะแห่งแล้วก็หรือทำวิธีไหนไม่ให้น้ำท่วมเนี่ยมันไม่มีวิธีละ ถึงมีก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากถ้าเราจะไปทำเฉพาะแห่ง นะฮะเพราะฉะนั้นก็ โบราณสถานเหล่านี้เนี่ยก็จะได้รับการเสริมความมั่นคง นะฮะที่รากฐาน นะฮะเสริมความมั่นคงที่รากฐานโดยการขุด บริเวณส่วนฐานของโบราณสถานเนี่ยลงไปนะฮะ ขอบของโบราณสถานเนี่ยนะฮะขุดลงไปประมาณ50 เซน นะฮะหรืออาจจะถึง80 เซน ขุดลงไปแล้วก็ทำเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยรัดนะฮะทำเป็นเข็มขัดเนี่ย ที่เป็นเข็มขัดคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยรัดฐานไว้ นะครับ เพื่อ ไม่ให้ฐานเนี่ยแบะแล้วก็ทำให้ตัวโบราณสถานเนี่ยพังทลายลง นะครับเมื่อเราป้องกันน้ำท่วมไม่ได้แล้วก็ต้องทำให้โบราณสถานเหล่านี้เนี่ยมีความแข็งแรง นะฮะมีความทนทานที่จะทนต่อการแช่อยู่ในน้ำเนี่ยเป็นระยะเวลานานได้ นะครับ ครับในส่วนของที่วัดชัยวัฒนารามนะฮะผมขอขยายรายละเอียดเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับก็คือหมายความว่าเดี๋ยวท่านจะได้ชม แผ่นนะฮะแผงป้องกันน้ำนะครับ ซึ่งแผงป้องกันน้ำเนี่ยเป็น การออกแบบโดยวิศวกรชาวไทยนะฮะคือกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยได้ส่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาศึกษานะครับคือยามที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยแผ่นเนี่ยก็จะพับนะฮะ พับลงมาแล้วก็ใช้ประโยชน์เป็นทางเดินของนักท่องเที่ยวแต่ว่าถ้าเราจะใช้เนี่ยเราสามารถที่จะ ยกเขาขึ้นนะฮะใช้เวลาที่วัดชัยวัฒนารามใช้เวลายกขึ้นประมาณ2วัน นะครับยกขึ้น แผงนี้เนี่ย ในปี 2556 นะฮะเราได้รับงบประมาณมาอัปเกรดนะฮะอัปเกรด ก็คือทำ เสริมนะฮะความสูง ของแผงเนี่ยให้สูงขึ้นอีกจากเดิมเนี่ยขึ้นมาอีก50เซน นะครับเพื่อที่จะโดยเอาน้ำระดับน้ำในปี 2554 เนี่ยเป็นเกณฑ์ นะฮะก็ต้องให้พ้นจากระดับน้ำของปี 54 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยทาง สถานทูต อเมริกาเนี่ยได้ให้ความ สำคัญนะฮะให้ความสนใจก็เข้ามาให้ความช่วยเหลือส่งทีมวิศวกรนะฮะทีมนักธรณีวิทยาอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามานะฮะวัดชัยวัฒนารามเนี่ยปีแรกเนี่ย รู้สึก ทางอเมริกาจะให้ 100,000 US ดอลลาร์นะฮะ100,000 US ดอลลาร์เข้ามาเพื่อ ศึกษา ทั้งหมดนะฮะครอบคลุมทุกด้านเลยก็คือมีการศึกษาเจาะหลุมลงไปใต้ดินนะฮะ เจาะหลุมลงไปในดินเนี่ย10 กว่าจุดนะฮะสุ่มเพื่อศึกษาระบบโครงสร้างของชั้นดินแล้วก็ ระบบการไหลเวียน ของน้ำใต้ดิน นะฮะซึ่งจะมีผลกระทบต่อตัวโบราณสถานนะครับมีการติดตั้ง มอนิเตอร์นะฮะสำหรับตรวจวัดความสั่นสะเทือนจาก รถใหญ่รถยนต์ขนาดใหญ่ที่วิ่งเข้ามาใกล้กับตัวโบราณสถาน มีการเก็บตัวอย่างอิฐนะฮะตัวอย่าง ปูนฉาบนะฮะตัวอย่างของปูนปั้นลวดลายต่างๆเนี่ย เก็บตัวอย่างไปวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อศึกษาในเรื่องของวัสดุศาสตร์นะฮะว่า ในอนาคตข้างหน้าถ้าจะต้องบูรณะเนี่ยจะใช้วัสดุอะไรนะฮะจะเลือกใช้วัสดุยังไงให้มีความมั่นคงแข็งแรง นะครับ คือในส่วนเนี้ยหมดผ่านพ้นไปแล้วนะฮะ ในส่วนของปีนี้นะฮะที่เมื่อประมาณ2 เดือนที่ผ่านมานะฮะก็ทางสถานทูต อเมริกาเนี่ยก็ให้เงินช่วยอีก20 20 ล้านบาทนะฮะตีเป็นเงินไทย 20 ล้านบาทสำหรับในส่วนของการ บูรณะในส่วนที่เหลือ นะครับ ก็ขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนนะฮะขั้นตอนการ ปฏิบัติงานนะครับ ครับในส่วน อุทกภัยของ ที่ผมได้ บรรยายมาเนี่ยตอนนี้ก็คงต้องขอ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวท่าน สื่อมวลชนท่านไหนมี ข้อซักถามเนี่ยจะได้มา คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับงั้นก็ขอ จบนะฮะเท่านี้แล้วก็ขอมอบ